สวัสดีครับ มื้อนี้พาพ่อมาหาหมอครับ โรงพยาบาลศูนย์อุดรครับผม หมอนัดมาครับ ก็เลยพาพ่อมาเที่ยวอุดรครับผม เมืองอุดรครับผม นี่ครับ อยู่สี่แยกครับผม สี่แยกเข้าไปทางนี้เป็นโรงเรียนครับผม เข้าไปทางโรงพยาบาลครับ นี่แหละครับพี่น้อง ชีวิตเป็นลูกเนาะครับเนาะ เพิ่นเอาเฮาออกมา คือเพิ่นว่าครับ ยังก่อน เติบโตใหญ่แล้วครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่เพิ่นก็เฒ่าแก่ก็ได้เบิ่งเพิ่นจังซี่แหละครับผมเนาะ เฒ่าแก่เฒ่าแก่ชราแล้วก็ต้องได้เบิ่งครับผม เป็นลูกเป็นเต้าครับผม ทุกคนแหละครับ อันนี้ก็สิเป็นผู้หนึ่งครับ ดูแลผู้เฒ่า เบิ่งพ่อแม่ครับผม เป็นหน้าที่ของลูกครับ มีโอกาสก็เบิ่งเพิ่นล่ะครับพี่น้อง ถ้าเจ้าของหาได้ไปเป็นครับผม แต่ว่าคือผมนี่บ่มีลูกมีเต้าจักผู้ใดสิเบิ่งล่ะครับพี่น้อง ทางแวะไปหน้ารับเพิ่นครับ เมื่อไปบ้านเอื้อยนะครับผม เลยกลับคืนมา อันนี้ก็สิมารับเพิ่น เพิ่นว่าตรวจได้แล้ว หมอเพิ่นตรวจเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็เลยบอกมารับครับผม ก็อยู่ใกล้นะครับผม อยู่ตำบลบ้านจันทน์นี่ครับ บ้านโนนหมูทองครับ ก็เลยได้มารับเพิ่นครับผม หมอตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้ว ตรวจแล้ว เพิ่นบอกโทรแล้วครับผม โทรมาบอกให้มารับว่าซั่น ก็เลยได้มาครับ มารับกะบ่แม่นสิกลับบ้านเลยเด้ครับพี่น้อง พาพ่อไปหาเอื้อยอยู่อุดรครับผม ขายของอยู่อุดร มาเล่นนำลูกพร้อมครับผม พากลับเลยก็บ่ได้ครับ ความสุขผู้เฒ่าอยากมาเบิ่งลูกเบิ่งเต้า นี่ครับ ก็เลยได้จังหวะมาหาหมอพอดีครับ ก็เลยมาเล่นนำเอื้อย นำพี่สาวครับ ก็เลยพ่ออยากมาครับ แม่อยากมาครับ ครับผม ใกล้จะถึงแล้วครับ เพิ่นว่าเพิ่นนั่งอยู่ทางหน้าว่าซั่นครับพี่น้อง อยู่หม่องใด เดี๋ยวเบิ่งกันครับ ถ้าบ่เห็นก็สิโทรหาลาวล่ะครับพี่น้อง เพิ่นว่าอยู่ทางหน้า ทางหน้าว่าซั่นครับ หน้าโรงพยาบาล นี่แหละครับ โรงพยาบาลอุดรธานีครับ ปั๊บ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  ครับ ครับผม นะครับ นั่งแล้วครับ นั่งแล้ว ออกมาแล้วครับพี่น้อง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ คุณพ่อครับ เด้ ย่างปั๊บปั๊บปั๊บ ไปจวดสองครับผม